ผมก็คืออุซุมากินารุโตะ นินจาอย่างพวกเราต้องรับคำจ้างวานทำภารกิจมากมายแต่ว่าวันนี้หยุด พวกเกะนินชั้นเดียวกัน ก็เลยมาสนุกสนานปาร์ตี้เนื้อย่างกันยังไงเล่า
พวกนายเนี่ยจัดงานเลี้ยงกระชับมิตรทั้งทีนั่งใกล้ๆกันหน่อยไม่ได้เลย
เฮ้ยเวลาแบบนี้ไม่มีเรื่องคุยเหรอ
เดี๋ยวฮานารุโตะหัดกินผักเข้าไปมั่งได้หรือเปล่าล่ะ
ไรอ่ะซาสึเกะก็เอาแต่กินเนื้อเหมือนกันอ่ะ
ซาสึเกะคงไม่เป็นไร
เอ้ยไหลเนี่ยเหรอ หมดเกลี้ยงเลย
อ๋อ แถวนี้มีร้านสะดวกซื้อมั่งมา
ถ้าตู้ขายน้ำอัตโนมัติมีอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
งั้นเหรอ เหลือส่วนของฉันไว้ด้วยนะ
ค่ะ
เอ้ย รู้แล้วล่ะนะ เฮ้ย
นี่ต้องเหลือเอาไว้ให้ครูด้วยสิ
ฮะก็ครูคาคาชิอยากไม่อยู่กินเองนี่นะ
นี่ น้ำจิ้ม
โถ่เอ้ยแล้วจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่อะไรอ่ะ
ฮะ
จะ
อ้าวนั่นนายจะทำอะไรน่ะ
อ้าว
อ๋อ นั่นมันอะไรกันเนาะ
นารูโตะตำนานวายุลมโชย The Movie นารูโตะกับยักษ์พิเศษกับพร3ประการ เฮ้ยมีอะไรข้างในด้วย
คะแนนไม่ได้ออกมาเป็นพันปีแล้วโลกกำลังรอข้าอยู่เอาละข้าคือใครกันหนอให้เวลาคิด1 วินาทีใช่ข้าก็คือยักษ์ในไหอันโด่งดังนั่นเอง เอาละข้าจะให้พรเจ้าสมหวัง3 ประการ อยากได้อะไรก็ว่ามา
นารุโตะหยิบน้ำจิ้มที
นี่พวกเจ้าฟังคนอื่นพูดบ้างแซ่
ใครจะไปเชื่อเรื่องพันนั้นเล่า
เดี๋ยวเหอะอย่าไปสบตามันสิ
ดูยังไงก็มีพิรุธอยู่ดี
ไม่มีพิรุธเลยจริงๆนะข้าเป็นยักษ์ตัวจริงเสียงจริง
จะจริงเหรอ
ปะโทบอกว่าอย่าไปคุยด้วยไง
จริงๆนะยักษ์นะไม่พูดโกหกหรอก
ถ้าอย่างนั้นนะเสกเนื้อย่างสำหรับ10ที่เอามาให้ดูหน่อยแด้
พรของเจ้าประทานให้บัดเดี๋ยวนี้เทเคเรสโอเพียง
จะเอ๋ยฮะ เป็นยักษ์วิเศษจริงๆด้วยอะ
ท่านยักษ์ขาสุดยอดไปเลยค่ะ
แหมก็ประมาณนั้นแหละนะ เอาละเหลือพรให้ขอได้อีกเพียง2 ข้อ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ว่ามาต่อไปจะขออะไร
เอ๊ะเอาไงดีล่ะ
ใช้ขอเรื่องไร้สาระไม่ได้เด็ดขาดนะเอาเงินดีกว่านะเงินน่ะ
ซากุระจังไม่มีความฝันเอาซะเลยนะ
ดูความจริงเอาซะบ้างสิแล้วอย่างนายเนี่ยจะขออะไรไม่ทราบยะ
นี่ ได้หรือยังอะฮะนี่ตาเอง
นั่นน่ะสิ
นารุโตะ โควต้านายหมดแล้ว
ฮะ
ก็เมื่อกี้นายใช้ไปข้อหนึ่งแล้วนี่นะ
พวกนี้ได้ไงอ่ะ
เอาละต่อไปจะขออะไรกันดีจ๊ะ
หนวกหูน่ะช่วยรอก่อนจะได้ไหม
เข้าใจแล้วขอให้รอใช่ไหมงั้นเหลือแค่ข้อเดียว
เจ้
เอ๊ะ
ย
อะไรนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ถือว่าโมฆะไปสิ
นั่นเป็นสิ่งที่ข้าทำไม่ได้ตามกฎนะ
ทำไมเล่า
อ่านบรรทัดที่3คู่มือในการใช้ยักษ์ที่เขียนเอาไว้ตรงนี้ดูสิ
ฮะอ๋อจริงด้วยแฮะ
เอาละคำขอข้อสุดท้ายคืออะไร
ไอ้เจ้าเสลอสมองตื้น
นายจะชดใช้ยังไงฮะ
เออ
นี่เหลืออีกแค่ข้อเดียวเองทำไงดีอะ
ถ้าท่านจะคุยกันอีกยาวแน่ข้าเข้าไปรอในไหดีกว่า
ได้ตามนั้นก็แล้วกัน
โอ้
ก็อย่างที่บอกนะ นายน่ะหมดสิทธิ์ไปแล้ว
เฮ้ยจะพูดยังไงก็เถอะนะแต่ว่าฉันเป็นคนเจอไหอันนี้ก่อนนี่นะ
คนเดียวนะขอไปตั้ง2 ข้อแล้วยังจะกล้าพูดอีกนะไม่รู้แหละแต่ว่านายไม่มีสิทธิ์แล้ว
เฮ้ยว่าแต่ซากุระจังอะอยากจะขอเรื่องอะไรเล่า ฮะ
ฉันเหรอ ก็ต้องเรื่องที่มีประโยชน์หน่อยนะสิ จะบอกไม่ได้เด็ดขาดเลยเรื่องขอให้ซาสึเกะรักฉันคนเดียว
เสร็จฉันละ
ฮะ
เพราะว่าฉันน่ะจะขอให้ได้เป็นโหคาเงะ
นารุโตะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เห็นไหม
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คงปล่อยไว้ไม่ได้ ไอ้นั่นน่ะต้องเป็นของฉัน
คิบะ
ไม่ยอมปล่อยให้รอดไปหรอกครับ
อยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆเลย
นารุโตะคุง
อ๋อ เออ เออ
ไอ้นั่นน่ะช่วยส่งมาแต่โดยดีได้ป่ะ
ใครจะให้นายเล่าเพราะว่าฉันน่ะจะเป็นโฮคาเงะ
กะอยู่แล้วว่าต้องพูดแบบนี้ ลุยเลยอากามารุ แยกร่างสัตว์เขี้ยวประสานเขี้ยว ย่า
อ๋อ เจ้าพวกนั้นมันเล่นอะไรกัน
ส่งไหนั่นมาให้ฉัน
ฮะนายก็ด้วยเหรอ ทำไมต้องร้อนรนขนาดนั้นด้วยเล่าไม่สมกับเป็นนายเลยว่าแต่ว่าถ้าได้แล้วนายจะขออะไรเหรอ
ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายให้นายฟังหรอกนะ คาถาไฟวิชาเพลิงฟีนิกซ์
แล้วเนี่ยตาฉันบ้างละ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
เฮ้ยท่อเอ้ยพวกนายทำอะไรกันน่ะทั้งสองคนอยากให้ตัวเองสมหวังโดยที่ไม่ต้องพยายามเลยเหรอ แบบนั้นมันดีแล้วเหรอ
เออ
เอ๋ย
อีกอย่างพวกเราน่ะเป็นเพื่อนทีมเดียวกันนะ แล้วทำไมถึง ต้องมาฆ่าฟันกันเองด้วยล่ะ
เออ เออ เฮ้ยนั่นนะสินะ พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นะเฮ้ย อ้าว ฮะ เอ้ย
ไอ้เจ้าเสลอสมองตื้นเอ๋ยทำไมหลงเชื่อแผนตื้นๆแบบนั้นได้เล่า
นายน่ะก็เคลิ้มไปเหมือนกันนั่นแหละไม่ใช่เหรอ
ฉันจะขอให้ซาสึเกะคุงทั้งรักทั้งหลงฉันคนเดียว ฮะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ยหา เฮ้ย เอ้ย
โอ้โอ ส่งไหนั่นมาให้ฉันดีกว่านะยายหัวเหม่ง
ยายหมูอิโนะนี่เธอจะขออะไรกันแน่ฮะ
แง่สิยะก็ต้องเหมือนเธออยู่แล้วล่ะ
ว่าไงนะยะคิดเรื่องที่ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ
แหมเธอก็ขอเพราะไม่มีทางเป็นจริงนี่
ฮะ
ฮะ
ชิโนะ
หายที่พวกเธอต้องการนะ อยู่ในมือฉันแล้ว
ให้คืนหายนั่นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ความพ่ายแพ้ของพวกเธอเป็นเพราะสนใจคนตรงหน้า เลยไม่สนใจว่าฉันอยู่ตรงนี้ ฉันมันไร้ตัวตนขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นก็ดีเลยวันนี้ฉันจะขอเป็นคนพูดเองตั้งใจฟังให้ดีๆล่ะ เริ่มจากสีที่ฉันชอบคือเขียวตะไคร่น้ำส่วนดอกไม้ที่ชอบคือดอกขาวทอง
เฮ้ย
นารูโตะ นี่
ฉันจะต้องเป็นโฮคังเงะให้ได้เฮ้ยเดี๋ยว
นารูโตะคุงส่งไหนั่นมาให้ผมดีกว่าครับ
นี่จะคิ้วเหลี่ยมอย่างนายน่ะจะขออะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ความอดทนที่สูงขึ้นและก็ความมุ่งมั่นที่มากขึ้นไงครับ
จะให้มันเยอะกว่านี้ไปเพื่ออะไรกันเล่า คาถาเงาแยกร่าง
เทนเทนลี ย่า
ทั้งสามคนนั่นทำไมถึงได้ร่วมมือกันล่ะ
ถ้ารวมทีมแย่งหายให้ได้ก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากันนะ
มีหน้าล่ะจะได้ผลกว่านะ
ซาสึเกะคุงพวกเราก็ด้วยนะ
ได้
เธอก็พยายามเข้าไปแล้วกันนะ
ฮะ
ซาสึเกะคุงรอด้วย
โธ่แล้วทีมฉันมาทำอะไรอยู่เนี่ย
กรอบ หนมอร่อยเนอะ
เอาล่ะ ส่งไหมาให้เราได้แล้วละมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นารูโตะ รีบส่งไหมาทางนี้
เรื่องขอพรค่อยว่ากันจัดการผู้ก่อกวนให้ได้ก่อน
ฉันไม่โง่นะไม่ยอมถูกหลอกอีกแล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้นหายเสร็จพวกนั้นแน่เลย
ขอร้องล่ะเชื่อใจพวกฉันเถอะนะ
เฮ้ยน่าสนุกนี่ ในสถานการณ์แบบนี้ นายจะยอมเชื่อคนอื่นมากกว่าหรือเปล่าเล่า
ถ้าส่งให้พวกนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ขอพรอีกเลยก็ได้นะ
เอาละส่งไหมาให้พวกเราจะดีกว่าครับ
นารูโตะเชื่อพวกฉันเถอะนะ
อย่าเพิ่งเอาไปใช้กันแล้ว
เฮ้ย เอา
ทำได้ดีมากเลยอากามารุ
อ๋อ
เฮ้ยไปเลย
เอาไหของฉันคืนมา
นี่อากามารุแล้วเรามาขอด้วยกันนะ เฮ้ย
เสร็จฉันละ
ตายซะเถอะ ไม่ยอมหรอกนะนี่นะ
หายอยู่ที่ไหน
ฮะ
อ๋อ อยู่นั่นไง
ทำได้ดีมากเลยนะฮินาตะ รีบส่งมาให้ฉันแล้วเข้า
งบ
พูดอะไรออกมานะถ้าจะให้ก็ต้องเอาให้เพื่อนแซ่ เร็วเร็วเร็วดิส่งมาเร็ว
ไงดี
นะฮินาตะส่งมาให้ฉันนะ
นายนะไม่ต้องเข้ามายุ่งเลย
ยังไงก็เอาไปใช้เรื่องไร้สาระอยู่แล้ว
นี่ว่าไงนะฉันจะเป็นโฮคังเงะต่างหากเล่า
ฮินาตะทำอะไรอยู่วะส่งไหมาเร็วสิ
ฮินาตะทางนี้ทางนี้
ทางนี้
มา
มาตาอย่าลังเลสิ
ดีล่ะที่ทุกคนต้องทะเลาะกัน ก็เพราะว่าเป็นไหใบนี้ ถ้าไม่มีไหใบนี้แล้วก็ แย่แล้วถ้าทางจะเอาจริงแฮะ
ก็เขาไร้เดียงสาผิดกับเธอนี่
ขอโทษนะยะ ฮะ ร่างกายฉัน
คาถาเงาเลียนแบบสำเร็จ
ชิกามารุนี่นาย
ทุกคนฟังฉันก่อน
ไม่ต้องมาพูดเลยนะกาจะเอาไหไว้ใช้คนเดียวเลยละสิ
ใจเย็นก่อนสิ มีวิธีที่ทำให้คำขอของทุกคนเป็นจริงได้อยู่นะ
เอ๊ะ ยังไงอะ
ก็เพิ่มพรข้อสุดท้ายให้ขอได้ไม่จำกัดยังไงล่ะ
โอ้
อ๋อใช้แผนแบบนี้นี่เอง
สมกับมี IQ 200
งั้นจะเปิดฝาแล้วนะ
โอ้
รอซะรากแทบงอก คิดออกหรือยังว่าข้อสุดท้ายจะขออะไร
โอ้คิดออกแล้วล่ะ
งั้นก็ว่ามาได้เลย
เอาแล้วนะพรข้อสุดท้ายก็คือ
นี่ ใครก็ได้ขอยืมเศษเหรียญหน่อยสิตู้ขายน้ำตรงนั้นอ่ะมันรับแต่เหรียญเท่านั้นอ่ะ
คำขอนั้นจะเป็นจริงเดี๋ยวนี้เทเคเรสโอมเพีย
โอ้ thank you หลาย
ไม่เป็นไรมิได้ เอาไว้อีกพันปีคอยเจอกันใหม่
อ๋อตัวอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ แล้วพวกนายเป็นอะไรกันหมด